สเต็ปสร้างบ้าน
สวัสดีครับแฟนๆ SMM Sport สเต็ปสร้างบ้านกลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งครับ วันนี้วันเสาร์ 30 เมษายนนะครับ วันสิ้นเดือนพอดีนะมีฟุตบอลดีๆเพียบเลยนะครับ ทีมที่ผมเลือกมาจากศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับทีเด็ดจากผมนัทวันชนะศรีจำปาเลือกไปที่นิวคาสเซิลครับ พบกับคริสตัลพาเลสนะครับนิวคาสเซิลกำลังหนีตายแบบสุดฤทธิ์เลย ในขณะที่คริสตัลพาเลสตอนนี้คงไปเน้นแค่ FA คัพรอบชิงแล้วนะครับ ในลีกไม่มีอะไรต้องลุ้นแล้วนิวคาสเซิลเดิมพันสูง ฟอร์มช่วงหลังก็ถือว่าใช้ได้ ในยุคของราฟาเอลเบนิเตสครับ เชื่อว่าจะไม่พลาดครับ เชียร์เลยครับนิวคาสเซิล
สวัสดีครับอยู่กับหมูแล้วก็รายการสเต็ปสร้างบ้านนะครับ หนึ่งตัวประจำวันเสาร์นี้นะครับ ไปกันที่คู่ระหว่างอาร์เซนอลเจอกับนอริชซิตี้ครับเลทเปิดมาคู่นี้เป็นปืนใหญ่ครับ อยู่เหนือกว่า 1 ลูกครึ่งครบ2นะครับ ถึงแม้กำแพงจะค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่าช่วงหลังนอริชผลงานไม่ดีเอามากๆเลยนะครับ อาร์เซนอลเองถึงแม้จะ เกมรุกไม่ค่อยดีนะฝืดเคืองไปเยอะมาก แต่เกมนี้พวกเขายังคงเหนือกว่านอริชเยอะ แล้วก็หยุดทุกด้านเลยนะครับ เชื่อว่าอย่างน้อยเนี่ยพวกเขาชนะแน่นะครับ เราลุ้นเม็ดที่ 2เป็นอย่างน้อยแล้วก็ลุ้นเม็ด3เพื่อกินเต็มครับผม
สวัสดีแฟนๆสเต็ปสร้างบ้านนะครับทีเด็ดของผมชินชินภัทรไกรบำรุงครับบอลเยอะแยะมากมายครับไปดูที่ศึกบุนเดสลีกาของเยอรมันครับบาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านพบกับโบรุสเซียมุนเช่นกลัดบักนะครับเกมนี้บาเยิร์นมิวนิกถ้าชนะการันตีการคว้าถาดแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเลทเปิดต่อ 1 ลูกควบ 1 ลูกครึ่งนะผมมองว่าค่อนข้างสูงนะเพราะว่าบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยมีเกมกลางสัปดาห์นะครับที่จะพบกับตาหมีแอตเลติโกมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนะครับส่วนกลัดบักเนี่ยก็ถือว่าฟอร์มกำลังดีนะฮะลุ้นทำอันดับไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าเชื่อว่าเลทเปิดลูกควบเนี่ย ลูกควบลูกครึ่งเนี่ยค่อนข้างแพงเกินไปครับเชื่อว่าเต็มที่บาเยิร์นชนะก็แค่ลูกเดียวครับเผลอๆสะดุดเสมอด้วยนะฮะให้เชียร์ลองกัดบักครับ
สวัสดีครับยอดขวัญนะครับสเต็ปสร้างบ้านวันนี้ไปดูเดอะแชมเปี้ยนชิพกันบ้างนะครับมีเตะกันเพียบเลยครับแต่ผมเลือกไปที่คู่นี้ครับอิปสวิชทาวน์นะครับเปิดสนามพอร์ตแมนโรดนะครับเจอกับ MK ดอนนะฮะอันดับต่างกันมากครับอิปสวิชนี่ลอยตัวนะครับขณะที่ MK ดอนนี่อยู่ในโซนตกชั้น และผมมองว่าโอกาสตกชั้นมีสูงมากด้วยแม้พยายามจะสู้ยังไงก็ตามนะครับแต่ด้วยประสิทธิภาพมองว่า MK ดอนมีดีแต่ความวูบวาบนะครับเกมรุกเนี่ยเหมือนจะหวือหวาแต่เกมรับเสียง่ายไปหน่อยนะครับอิปสวิชมีความแน่นอนนะครับเล่นแบบไร้ความกดดันและน่าจะชนะไปครับให้เรียกไปที่ม้าขาวอิปสวิชทาวน์ครับ
สเต็ปสร้างบ้านนี้ครับอยู่กับผมเฟรดเอกนิตเขียวเจริญครับไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับสโต๊กซิตี้จะเจอกับซันเดอร์แลนด์ครับสโต๊กไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับเกมนี้ ซันเดอร์แลนด์บุกมาเยือนนะครับแล้วจำเป็นจะต้องเก็บชัยชนะให้ได้เพื่อลุ้นการหนีตกชั้นครับยังมองว่า ด้วย passion ด้วยความต้องการด้วยความแรงปรารถนานี่แมวดำยังดีกว่านะครับเกมนี้กำแพงใครต่อรองนะฮะให้เชียร์ไปที่ซันเดอร์แลนด์ดีกว่าครับเชื่อว่าเด็ดขาดแล้วก็แรงกระตุ้นจากการหนีตกชั้นของพวกเขาน่าจะทำให้เก็บชัยชนะได้ครับเชียร์ไปที่แมวดำครับเมียวเมียวครับ อย่าลืมครับพบกับสเต็ปสร้างบ้านได้ทุกวันแบบนี้ครับทุกวันนะฮะเวลาบ่าย 3 โมงเป็นต้นไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สเต็ปสร้างบ้าน